อีนี่มันแต่งตัวแบบนี้เป็นโสเพณี
ถ้ากลายเป็นผู้หญิงเนี่ยก็จะถูกพูดในทางที่ไม่ดีหรือบางทีก็บูลลี่นักการเมืองที่เป็นผู้หญิงอะไรเงี้ย
บางทีเราก็ระวังแล้วมันก็มีคนไปขุดนักการเมืองมันอาจจะไม่มีชีวิตส่วนตัว
อันนี้พูดแบบภาษาหยาบๆก็คือลามกจกตลอดถูกไหมฮะมันเป็นภาษาที่ไม่ให้เกียรติผู้หญิงเลย
คอมเมนต์ save แล้วครับบางคนก็หนักเลยเสร็จแล้วครับแม่ง creepy อ่ะถือว่าเป็นการ sexual harassment ใช่ปะ
ทุกเพศได้รับผลกระทบจากปิตาธิปไตย
แล้วเราว่าเราก็โดนเยอะนะ เอารูปไปแล้วก็คอมเมนต์ save แล้วครับบางคนก็หนักเลยเสร็จแล้วครับแม่ง creepy อ่ะคือคนอ่านเองอ่ะเราเองรู้สึกแบบน่าเจื่อนเหมือนกันนะบางทีอ่านคอมเมนต์อ่ะรู้สึกว่าแบบคงไปห้ามไม่ได้เนาะว่าอยากจะทำอะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าคือคุณไม่ต้องแสดงออกมาก็ได้คือต้องแบบนึกถึงใจคนอ่านนิดนึงอ่ะไม่ได้สบายใจที่จะโดนอะไรแบบนี้เป็นบุคคลสาธารณะแต่ว่าเรานี่ต้องมาแบบโดนขนาดนี้เลยเหรอวะ
การละเมิดเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่ถ้อยคำอย่างเดียวมันใช้สายตาด้วยบางทีสื่อที่มันมีลักษณะการกดทับผู้หญิงเนี่ยมันเป็นความเคยชินของสังคมคือการพูดนี้มันคือการคุกคามทางเพศอะไม่ควรจะยอมรับมันเพราะนี่มันเลยทำให้สังคมเป็นเหมือนปกติสุขกลายเป็นเรื่องเคยชินซึ่งจริงๆไม่ถูกต้องอะครับผมว่าสังคมยังไม่มีใครตั้งคำถามมากเท่าไหร่
เข้าใจแหละว่านักการเมืองมันอาจจะไม่มีชีวิตส่วนตัวบางทีเราก็ระวังแล้วมันก็มีคนไปขุดแต่ว่าถ้าเป็นคอมเมนต์ว่าแบบน่ารักจังเลยรู้สึกอ่านแล้วสบายใจมีคนแบบโหคนสวยวันนี้ไปไหนจ้าอะไรเงี้ยคือบางคนก็ถือว่าเป็นการ sexual harassment ใช่ป่ะแต่ว่าบางคนก็บอกว่าเอ้ยไม่เป็นไรก็เขาชมว่าสวยก็ชอบอะไรเงี้ยดังนั้นคือเรารู้สึกว่ามันก็ขึ้นอยู่กับ consent ของคนที่อยู่ในบริบทตรงนั้นน่ะก็ต้องบอกว่าบาร์ของแต่ละคนน่ะคือมันไม่เท่ากัน
โรงศึกษาก็เหมือนกันเราก็จะเห็นว่าหลักสูตรเนี่ยมันเป็นการกดทับสูงมากมีที่มีการวิจัยออกมาว่าไอ้หลักสูตรที่มันกดทับเนี่ยเห็นภาพผู้หญิงเป็นแม่บ้านผู้หญิงแต่งตัวแบบนี้กลายเป็นคนไม่ดีอะไรเงี้ยมันจะเกิดขึ้นในระบบการศึกษาเกิดขึ้นในระบบสื่อจนถึงระบบการเมืองใช่ไหมฮะที่ถ้ากลายเป็นผู้หญิงเนี่ยก็จะถูกพูดในทางที่ไม่ดีหรือบางทีก็บูลลี่นักการเมืองที่เป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยซึ่งผมคิดว่าอันนี้คือผลกระทบทุกเพศได้รับผลกระทบจากปิตาธิปไตยจากระบบชายเป็นใหญ่โดยเฉพาะ LGBT กำลังมีบทบาทสำคัญในสังคมไทยเนี่ย
ถ้ามองในยุคก่อนหน้านี้อ่ะคุณยิ่งลักษณ์อ่ะเขาโดนโจมตีมากๆอ่ะไอ้เรื่องการทำงานก็เรื่องนึงนะหรือว่าเรื่องครม.เขาก็เรื่องนึงแต่สิ่งที่เขาโดนด่ามากๆคือโดนเหยียดว่าเป็นผู้หญิงที่มาเป็นนายกทำไมเราถึงไม่พูดกันที่ผลงานไม่พูดในสิ่งที่เขาทำ
คุณเห็นในรายการตลกคุณเห็นสายตาใช่ไหมที่เข้าไปดูผู้หญิงแบบไม่เคารพเลยอันนี้พูดแบบภาษาหยาบๆก็คือลามกจกตลอดถูกไหมฮะมันเป็นภาษาที่ไม่ให้เกียรติผู้หญิงเลยเราจะเห็นรายการพวกนี้มากเลยเช่นเอามือไปจับนู่นจับนี่แล้วมันแบบโอ้โหผมรู้สึกว่านี้คือสิ่งที่เป็นปัญหาแล้วในออนไลน์เนี่ยไม่ต้องพูดถึงมันไม่มีการควบคุมอยู่แล้วมันเยอะแยะหมดซึ่งอันนี้คือปัญหาใหญ่
ตัวเราเองทุกวันนี้เราก็โดนพูดจริงๆก็คือแบบตามคอมเมนต์อีนี่มันแต่งตัวแบบนี้เป็นโสเพณีลักษณะเหมือนเด็กเสียแบบชอบโชว์อะไรเงี้ยมันเป็นอะไรวะถ้าสมมติว่าจะใส่เสื้อสายเดี่ยวหรือว่าจะใส่ชุดว่ายน้ำถ้าไปเที่ยวทะเลอ่ะคือไปเที่ยวทะเลจะให้ใส่อะไรใส่สูทอยู่สภา มันก็ไม่ได้นึกออกปะ
คนที่ถูกคุกคามทางเพศหรือว่ากลุ่มขืนเนี่ยเขาไม่ได้แต่งตัวโป๊ใส่ชุดพยาบาลก็มีใส่ชุดที่มันมิดชิดบอกว่าเอ้ยแต่งตัวโป๊เลยนำไปสู่การคุกคามทางเพศหรือข่มขืนเนี่ยมันไม่ใช่สถิติมันออกมาชัดเรามีงานวิจัยด้วยว่าการที่ข่มขืนเนี่ยไม่มาจากการแต่งตัวโป๊มันมาจากการใช้อำนาจแบบชายเป็นใหญ่เป็นหลัก
ต่อให้จะแต่งตัวล่อแหลมหรืออะไรขนาดไหนอ่ะไม่มีใครที่ควรโดน sexual harassment หรือว่าแม้กระทั่งโดนลวนลามด้วยสิทธิเหนือร่างกายอ่ะต่อให้เขาแต่งตัวล่อแหลมยังไงคือจะเซ็กซี่ยังไง มันไม่ควรมีใครที่จะต้องโดนสิ่งนี้แล้วก็ไม่ต้องโทษเหยื่อไม่ต้องเบมเหยื่อคุณต่อว่าต่อขานกับคนที่กระทำผิดดีกว่า
สู่รายการโชว์ที่มีตลกเนี่ยเยอะมากเลยพูดลามกจกแล้วก็คุกคามอะซึ่งสื่อเนี่ยโดยเฉพาะสื่อแบบนี้เป็นการผลิตทางความคิดยังพูดเรื่องแบบนี้และใช้สายตาแบบนี้เราต้องลุกขึ้นมาในการที่จะปกป้องนะฮะมาว่าเรารับไม่ได้
คนที่หน้าตาธรรมดาหรือคนที่ไม่ได้ตรงกับ beauty privilege แล้วเขาถูกเลือกปฏิบัติเรารู้สึกว่าอันเนี้ยคือมีปัญหาการที่แบบจะสวยจะหล่อจะหน้าตาดีจะดูดีเรารู้สึกว่าใครๆก็ต้องอยากดูดีอยู่แล้วแต่ว่าต้องแยกเรื่องกันเนาะการเอา beauty privilege ไปหาประโยชน์แล้วทำให้มันเกิดการเลือกปฏิบัติในสังคมอะไรเงี้ย
คนเราต้องดูที่ความสามารถและสมองดูการกระทำสังคมจะพัฒนาก็ต่อเมื่อทุกคนยอมรับความมนุษย์ที่เท่าเทียมกันไม่ว่าคุณรูปร่างหน้าตาเพศไหนอะไรคุณสามารถที่จะทำให้สังคมดีขึ้นได้หน้าตาดีหรือไม่ดีซึ่งอันนี้มันจะนำมาสู่ทำให้เกิดการกดทับและก็ทำให้สังคมนี่มีปัญหา
สมัยก่อนคือผู้หญิงห้ามอยู่ในตำแหน่งนำสังคมเลยคุณมีหน้าที่แค่กวาดบ้านถูบ้านดูแลเลี้ยงลูกก็หลายร้อยปีชุดความคิดแบบนี้มันก็ยังถูกส่งต่อมาเรื่อยๆเรื่อยๆเปอร์เซ็นต์ของตำแหน่งนำสังคมอย่าง CEO หรือว่านักการเมืองเองหรือว่าผู้นำองค์กรอะเปอร์เซ็นต์ของผู้หญิงก็น้อยกว่าผู้ชาย
คือในกฎหมายมีการรองรับแต่ปัญหาคือว่ามันมีการเลือกปฏิบัติอยู่ไงเช่น LGBT เนี่ยกับเพศหญิงเนี่ยบางตำแหน่งเนี่ยยังไม่มีการไปสมัครและยังไม่รับก็มีนะครับไม่ว่าเพศไหนสามารถทำงานได้ทุกที่แต่มันก็ยังมีการเลือกปฏิบัติโดยที่บางที่ไม่ยอมรับ
10 ปีที่ผ่านมาอะไรอะไรมันก็เปลี่ยนไปเยอะนะทั้งเรื่องความหลากหลายทางเพศไม่ว่าจะเป็นเรื่องผู้หญิงเองหรือว่า LGBTQ+ เนี้ยเรียกว่าสังคมเรายอมรับเพิ่มมากขึ้นแต่ว่าก็ยอมรับว่ามันต้องทำงานทางความคิดกันไปเพิ่มอีกเยอะ
คุณจะเป็นผู้ชายบริหารประเทศคุณจะเป็นผู้หญิงบริหารประเทศเป็น LGBT บริหารประเทศก็ไม่เป็นไรไม่ว่าเพศไหนมีสิทธิ์ที่จะบริหารดูแลองค์กรทุกคนขอให้คนคนนั้นเนี่ยเข้าใจเรื่องมิติ concept แบบนี้เรื่องความเท่าเทียมความเป็นธรรมความเสมอภาคระหว่างเพศมันบริหารได้หมดเขามีสิทธิ์ถูกไหมฮะ
ประชากรนะผู้หญิงกับผู้ชายจริงๆมันจะประมาณ 51-49 ผู้หญิงเนี่ยมีเยอะกว่าผู้ชายนิดนึงผู้ชายก็ถูกกดทับด้วยชุดความคิดแบบนี้ว่าโหจะต้องประสบความสำเร็จในชีวิตนะจะต้องทำงานหาเงินให้ได้เยอะๆนะเพราะว่าจะต้องไปเป็นหัวหน้าครอบครัวเนี่ยมันคือสิ่งที่ปิตาทำกับทุกเพศ
การที่ มีขบวนการเฟมินิสต์ที่เติบโตขึ้นเนี่ยผู้ชายจะสบายขึ้นนะแฟนคุณไปทำงานได้เขาก็หารายได้เข้ามาในครอบครัว ผู้ชายที่เขายอมรับเนี่ยครอบครัวเขารู้สึกสมดุลแล้วก็มีความสุขผมคิดว่าผู้ชายหลายคนที่เป็นคนรุ่นใหม่เชื่อแบบนี้มากขึ้นเรื่อยๆแล้วไม่ว่าคนเพศไหนมีความเป็นมนุษย์ที่เท่าเทียมกันไม่ใช่กำหนดแค่ว่าเพศชายเหนือกว่าเพศหญิงเท่านั้น
ดีนะที่สังคมตอนนี้มามี concern เรื่องนี้กัน แล้วก็พยายามที่จะดันบาร์ให้มันสูงขึ้น ให้ทุกคนมี awareness เกี่ยวกับเรื่องนี้ ต้องบอกว่าบาร์มันอยู่ตรงไหนหรอ มันอยู่ที่ consent ของแต่ละคนมากกว่า ว่าทุกคนแบบรับได้ถึงตรงไหนอะไรเงี้ย แต่ว่าบาร์ของสังคมเอาละมันควรที่จะเซตให้สูงไว้ว่ามันไม่ควรมีสิ่งนี้เกิดขึ้นแล้วมันแบบยอมรับไม่ได้เนาะไม่ว่าหญิงชายหรือ LGBTQ+ เนี่ยปฏิบัติอย่างเท่าเทียม ไม่ต้องมีใครที่ถูกเลือกปฏิบัติด้วยเหตุแห่งเพศ